สวัสดีจ้า สบายดีกันสุขุสุขคนมาจ้า อันพ่อใหญ่เปิดกล้องให้ ซุมื้อรถกินข้าวยามไหนก็แต่พ่อใหญ่เปิดกล้องให้ มามากินข้าวนำกันนี่แหละข้าวหนึ่งหนึ่งสุกใหม่ๆนี่กำลังฮ้อนๆนี่กับอัน ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำอีหลีอีหลอตำตำบักหุ่งพี่น้องบ่ใส่หยังเลย บ่ว่าบ่ใส่ก็ใส่อยู่ใส่พริกกับเกลือ กับบักนาว กับอัน หอมแดง เท่านั้นล่ะพี่น้องอืมเท่านั้นล่ะ บ่บ่ใส่ขนมเส้นบ่ใส่หยังจักแหน่บัดนี้มีผักกินกับกะ เอาออกมาแล้วอยากกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายก่อนพี่น้องมันหอมมันหอมเจ้าจมูกนี่แล้วก็มีอันหยังก็ถั่วงอกแล้วก็ผักอันนี้อีหยังบ่ฮู้นี่ผักอีหยังบ่ฮู้แล้วก็ผักอีหยังบ่ฮู้กัดผักกัดแก้วบ่นี่ผักกัดแก้วจ้ะแล้วก็อันอันนี้คือเก่าล่ะพริกหวานจ้ะพริกหวานพริกหวานพริกหยวกบ้านเฮาน่ะมั้งแล้วก็อีหยังก็ล่ะ ถั่วลันเตาแฟนคลับถามว่าถั่วลันเตานี่ต้องลวกบ่ลวกก็ได้จ้ะลวกก็ได้ กินดิบก็หวานแต่ว่าถั่วลันเตาบ้านเฮามันสิกินดิบหวานบ่ข่อยก็บ่ฮู้แต่ว่าถั่วลันเตาทางทางต่างประเทศทางออสเตรเลียเนี่ยมันมันกรอบมันกรอบมันสดแล้วมันหวานพี่น้องหวานแต่ว่าที่เมืองไทยหวานหรือบ่หวานข่อยก็บ่เคยกินอันถั่วลันเตาเมืองไทยบ้านเฮาดิบเนาะจ้ะเนาะก็กินอยู่นี่มันแซ่บพี่น้องแล้วก็อันกับหน่อไม้นี่หน่อไม้ข่อยบ่ตำใส่ตำหุ่งข่อยมาสีกกินกับอันนี้แซ่บเท่านั้นล่ะจ้ะนี่นี่ยกให้เบิ่งก่อนแข้งบ่ได้จ้ะมันเป็นน้ำน้ำตำหุ่งสิมันสิเหี่ย สุดยอดกับอีหยังนี่นี่หมูทอด หมูทอดกระเทียมพริกไทย หมูทอดกระเทียมพริกไทยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเฮ็ดแล้วใหม่ๆสุดยอดเลย พ่อใหญ่พาหมาไปย่างพี่น้อง ฝนมันสิตกข่อยบ่ไปข่อยเฮ็ดคลิปกินข้าวให้พวกเจ้าเบิ่งก่อนก็เลยว่าอันเจ้าไปคนเดียวเด้อเฒ่าซั่นน่ะพ่อใหญ่ว่าบ่เป็นหยัง มันดีใจเนาะ ข่อยก็บอกหมาน้อยข่อยแล้วแหละว่าข่อยบ่ไปแม่บ่ไปเด้อลูกเด้อไปกับพ่อเอา บอกมันแล้ว มามามา คุยกับใหญ่ๆพี่น้องอย่าไปคุยกับน้อยกินข้าวคุยกับน้อยมันบ่แซ่บ บอกกำข้าวข่อย อืม อืมแซ่บ อืมแซ่บแท้ ได้ยังกินพวกเจ้า เอามาโฮมกัน ตำบักหุ่งตำแบบลาวๆแบบอีสานบ้านเฮานี่จ้ะบ่ต้องใส่หยัง อืม ใส่พริกกับเกลือปลาแดกแบบน้ำ จบ สุดยอดแซ่บ สมัยที่เป็นเด็กน้อยเนาะพ่อแม่เฮาตำให้กินเนาะตอนไปไปนาเนาะตำอยู่เถียงนาบ่มีเครื่องครบบ่ล่ะบ้านนอกเฮาตำแบบนี้พี่น้องโอ้ยแซ่บขอมีปลาแดกแซ่บหมดตำบักหุ่งนี่ อือหือ อืม อืม อืมแบบ อันหมูทอดกระเทียมพริกไทย พริกไทยพี่น้อง แม่หอมแต่กระเทียมพริกไทยอืม อืม พริก แซ่บแท้ อืม อืม ฟังเสียงขอยำ อืม แบบเออ หมูสามชั้นทอดมีมัน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่หาอยู่จิบอยู่ยาวายด้วยจ้ะเนาะใส่ไปเลยอืม มันมีมือใส่ใส่ใส่ไปเลยพี่น้อง อันนี้สิบนิ้วอ่ะไม่ต้องสนอือ อืมอืม เพิ่นให้เฮามาใส่อืมใส่ไปเลยพี่น้อง อืมก็คุ้มค่า ว้าแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเนาะ อืมแฟนคลับถามว่า เจ้ากินข้าวเป็นแซ่บเนาะยายซั่นเนาะ แซ่บจ้าแซ่บ กินอิหยังก็แซ่บซั่น บ่แม่นเด้อจ้ะบ่แม่นกินอิหยังก็แซ่บ กินข้าวแซ่บมื้อจ้ะว่า มีแนวหนึ่งบ่แซ่บสิบอกให้ ความลับ บางคนก็สิฮู้บางคนอาจสิบ่ฮู้ ตำบักเกีย พวกเจ้ารู้จักตำบักเกียบ่ เด็กน้อยรุ่นใหม่บ่ฮู้หรอก เทียบคนนี้ แต่เป็นรุ่นข่อยหรือรุ่นเอื้อยข่อยรุ่นน้องข่อยลงมาจากน้อยสิฮู้ เพราะหยังตำบักเกียพี่น้องสมัยก่อนอีพ่อมักตำบักเกียให้กิน โอ้ยคันอีพ่อคุ้มให้กินตำบักเกียจังได๋คนแลนหนีโลดพี่น้อง มันบ่แซ่บมันฟืนมันขมมันหินมันโอ้ยบอกบ่ถึกนี่มีฮอดบักนาวข่อยซอยบักนาวน้อยๆมาเห็นบ่ข่อยติดใจข่อยกินบักนาวอืมติดใจข่อยซอยใส่อีก อืม ซอยใส่จังหลาย ติดใจพี่น้องแซ่บ อืม อืม กระดูกอ่อน กินอย่างกระดูกอ่อนกูจะเบิ่ง เห็นบ่ กระดูกอ่อนบ่บ่อนยาแดงหน่อยๆ อืม สุดยอดเลย กินบ่ กินแต่ยำกระดูกอ่อนบ่ แซ่บเนาะ สุดยอด อืม แซ่บไป ลืมกินผักลืมกินผักแซ่บแซ่บโพดอืม ผักเรารู้สึกหายหา อืม บอกให้แม่เอ้ย แซ่บแท้ มันนี่ก็ซอสตำโอ้ยมีคนลืมปิดฝาของเขามันสิไอฮอนมันสิออกพี่น้อง ไอฮอนมันสิออกมือมันออกมาเลยบอกไอฮอน อืม อืม แซ่บ คนถามพวกเจ้าไป พวกเจ้าสบายดีบ่จ้ะ ข้อยก็ลืมถามเนาะ ผมมาเตอะลืมถามพี่น้อง ว่าจะกินข้าว ลืมถามกันเนาะลืมสนลืมสนอย่าว่าข่อยเด้ออืม อืม แซ่บแซ่บ ไม่หรอ ไม่หรอเลย ระฆังใกล้สิดังแล้ว อีกอีกสิบนาทีบ่ายสองโมงแล้วระฆังจะดัง ข้าวเที่ยงข่อยเวลานี้จ้ะ บ่ายสองโมงบ่ายโมงครึ่งบ่ายสามโมงนี่ข้าวเที่ยงข่อย อันแฟนข่าวว่าอันข้าวเที่ยงเจ้าช่วงนี้แล้วข้าวแลงเจ้าช่วงไหนข้าวแลงก็ประมาณหกโมงแลงหรือทุ่มหนึ่งจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม อืม ข่อยบ่ลืมมาสอนนะ เอาสอนมันนำเพราะว่าอย่างว่า ใส่พวกเจ้ามันใส่ยากไงข่อยก็เลยเอามานำเลย อืม อืม แซ่บ มาดูให้กับข้าวแซ่บปานนี้ตัวเนี่ย อืม อันนี้ก็เรียนลงเรียนลงดีดี เก้าอี้ข่อยเนี่ย อย่างซ่าๆนั่น ว่าสิวัน ว่าสิว่าหยำเร็วว่าสิว่าหยำเร็วๆแน่ หยำซ่าโพดหยำซ่าๆกันหลงสนจากของพี่น้องว่าผิดว่าถูกอย่าว่าข่อยเด้อข่อยแกล้งซี่จ้ะ ขี้หลงขี้ลืมจ้ะ ก็บ่เป็นหยังลืมดีดี อืม วัน เดี๋ยวเราเอาผักเข้าปากก่อน ต้องบอกก็ลืมกิน อืม ชอบนะ ห่างทองหอกก็ไม่ขึ้นเงา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันหางเลย โอ้ยังไม่ขึ้นเงาพี่น้อง ว่าก็ไปกินข้าวพวกเจ้าเบิ่งคิดฮอดเขาบ่จ้า เพราะว่าหยังฮู้บ่ ข่อยเจ็บลิ้นข่อยกินข้าวให้พวกเจ้าเบิ่งบ่ได้ ข่อยยำลิ้นเจ้าของมื้อนั้นแหมค่ะ อืม คันบ่ย่านพวกเจ้าแล่นหนีข่อยสิแลบลิ้นพวกเจ้าเบิ่งอยู่ โอ้เจ็บพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้โอเคอยู่มื้อนี้บ่ค่อยเจ็บมื้อนี้ สีทนได้อยู่แต่วันโอ้สีทนบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่ได้เลยเมื่อวานนี้อีหลีว้าวกินข้าวบ่ได้เลยยามมื้อแลงข่อยก็กินข้าวบ่ได้พี่น้อง อืม กินหยังจอกๆแก๊กๆเอาหวานโอ้เจ็บแฮงอืม เจ็บคักเจ็บแน่ อืม ไปแลบลิ้นให้พ่อใหญ่เบิ่งวัน พ่อใหญ่ว่า เจ้าก็สร้างเป็นไปทั่วทีปเนาะเฒ่าเพิ่นกินฮอดลิ้นเจ้าของอีหลีพี่น้อง ยำ ดังกึกอยู่นะโอ้ย นี่สิกินข้าวบ่ค่อยถนัดคือสุขิบเด้ออย่าว่าข่อยเด้อจ้ะเนาะ เป็นหยังเป็นน้ำลิ้นจ้ะลิ้นบ่ค่อย สามัคคีปานใด อืม สุดยอดเลย พวกเจ้าเคยกินข้าวยำลิ้นเจ้าของบ่จ้ะ คันบ่เคยก็เคยซะเด้อลองเบิ่งบ่เสียอยากรู้ว่ามันเจ็บหรือบ่เจ็บลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งแล้วพวกเจ้าสิว่าโอ้ยเจ็บคือยาชมพู่อ่ะอีหลี อืม อืม หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ บ่ดูๆจำชื่อได้เด้ อืมหน่อไม้ เมื่อกี้สตินึกซื้อออกโอ้ย จนใจหายให้เจ้าของพี่น้องพวกเจ้าเคยใจหายให้เจ้าของบ่ อืมก็ใจหายเจ้าของดูๆเด้เพราะนั้นเป็นคนขี้ลืมอืม อืม หน่อไม้อีหยังเนี่ยมันคือแซ่บแท้เนี่ยมันหน่อไม้เนี่ยเดี๋ยวข่อยซอยใส่ตำบักหุ่ง แล้วมื้อนี้ก็บ่ซอยใส่ กินกับ กินกับน้ำพริกกับแซ่บพี่น้อง น้ำพริกกะปิอืมกับน้ำพริกกะปิ กินข้าวคำใหญ่บ่ได้เด้บาดนี้ บ่ใหญ่บ่ได้คือแต่เก่าบ่หยังว่าเจ็บลิ้นพี่น้อง ให้มันกินเผ็ดๆแห้งแสบบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าด่าข่อยเด้อ ฮักข่อยไว้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวต้นข่อยไว้อืม อืม อืม เอาต้นข่อยไว้เด้อจ้าเด้อฮักข่อยไว้อืม มื้อนี้ก็มีมื้อนี้ข่อยหากินกระเทียม หากินกระเทียมพี่น้องก็มักกระเทียมพริกไทยนะ เฮ้ย ทอดไป หมูสามชั้น สิบสองอัน ข่อยมาตัดกิน มันจะเป็นอันยาวๆนะจ๊ะเนาะ หนึ่งสองสามสี่เป็นสิบสองอันนะพี่น้องสองแพ็ค เห็นไหมจ๊ะ ข่อยมาตัดกินสาม สามตีนไหมสามตอนไหมจ๊ะตอนยาวๆตัด สามอันสามตอนยาวๆ เดี๋ยวไว้อีละ หลากระพอง หลาตื่นขึ้นมาก็กิน เราจะตื่นน้ำไหลบุญโรงเรียนปิดเทอมพี่น้องเรียนโรงเรียน เรียนปิดเทอม เปิดวันจันทร์อยู่มั้ง มื้ออื่นมื้ออื่นวันศุกร์สิพากันไปเบิ่งหนังพี่น้อง อืมยาย ยายเป็นสื่อ ซื้อตั๋วอัน ที่ว่าอัน กูดคาร์ดเนี่ยกูดคาร์ดมันบ่ ยายมาอยู่น้ำตะโดนหรอตาอัน ที่ตาพ่อใหญ่เพิ่นมาพาทาหนาเป็นมะเร็งเหมือนจ้ะที่ผัวเพิ่นมาพาหนามะเร็งมันเพิ่นมาอยู่น้ำคอยซักผ้าให้เพิ่นซักผ้าซักมือได้พี่น้องซักมือเราก็รีดให้เราอืม เขาบ่ใส่เพียงซักมือเราก็รีดให้เราให้กับข้าวให้เรากิน เราซื้อ บัตรหนังให้ บัตรหนึ่งละสามคนพ่อแม่ลูกสองร้อย สองร้อยบาทสองร้อยดอลลาร์นะจ๊ะเพิ่นซื้อให้บ่ทันได้ไปอยู่เพื่อนมื้ออื่นว่างหันไปข้างนอกกับพ่อใหญ่กำลังมา ไปเบิ่งสิไปเบิ่งหนังเรื่องทาซานพี่น้องอืมไปเบิ่งหนังมื้ออื่นทาซาน ข้อยก็บ่เคยไปอั่น ข้อยก็บ่เคยไปอั่น ไปเบิ่งหนังอันที่แบบว่าโกดซิดดอก ที่ว่าอันหยังก็เออ เอาของเขาลงมันสิตกพี่น้องเอ้ย อืมโกดซิดว่าซั่นโกดคาร์ดนะ เรื่องเป็นนั่น เป็นบัตรพิเศษไหมจ๊ะที่ว่าเวลาเขาไปกินแล้วเขาสิมีอาหารมาเสิร์ฟไหมเขาสิมีอาหารมาเสิร์ฟเวลาเขาเบิ่งหนังเขาก็สิมีอาหารมาเสิร์ฟมีดื่มมาเสิร์ฟจังซี่ ข้อยก็บ่เคยไปดอกข้อยไปมื้ออื่นนี่ล่ะข้อยสิมาเว้าให้พวกเจ้าฟังเด้อ อันป้าเพิ่นใจดีเพิ่นซื้อให้ สิไปมื้ออื่นไปเบิ่งทาซานเบิ่งหนังทาซานนำกันเด้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวพวกเจ้าข้อยอยากสิไปเบิ่งหนัง เพิ่นสิให้ ถ่ายวิดีโอ บ่มาให้ถ่ายเนาะเพราะว่าอยู่ในโรงหนังเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวข้อยสิมาเว้าให้ฟังมื้อรุ่น มื้ออื่นวันศุกร์เด้ มื้อวันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์ แซ่บ มุดตะเว้า ว่าดูเนาะ อืมแซ่บเนี่ย อืม อืม เขาบอกเก็บลิ้นเขากินคักๆอืม เก็บลิ้น เขาจะยำให้มันระวังที่สุดพยายามเขาไปยำลิ้นเจ้าของอีก อืม ตัวครับ ยำลิ้นเจ้าของ ยำคอข้างซ้ายพี่น้องอืม สิลองมายำข้างขวา ข้างขวาบ่ค่อยถนัดพวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่ อืม เขาค่อยยำคอข้างในเขาก็ยำข้างนั้นบ่จ้า สิมาเปลี่ยนข้างมันจังบ่ฮู้อืม อืม อืมน้ำสุดยอดเลย แซ่บแซ่บ กินข้าวไปน้ำกินน้ำไปน้ำติดนิสัยไปน้ำ บ่ายสองอ่ะ อืม แซ่บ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  อืม อืม อืมแซ่บแท้อืมกระดูกอ่อนพี่น้องอืมเนาะ อืม มีแฟนคลับว่า ข่อยก็มักแค่กระดูกคือเจ้าย้ายซั่นว่า ฮู้บ่หยังข่อยแค่กระดูกแค่ไปแค่มาแค่ข่อยหักว่าซั่นแฟนคลับว่าจะเหลียโตน ข่อยมีหนึ่งเว้าพวกเจ้าฟังหมู่พ่อใหญ่คือเก่าแล้วก็เว้าเรื่องนี้ข่อยก็สิเว้าเรื่องหมู่พ่อใหญ่ให้ฟังอืม แฟนคลับว่าข่อยแฮนกระดูกคือเจ้าน่ะ แค่ข่อยหักย้ายว่าซั่นอันนี้ บ่ได้เห็นกระดูกหมูข่อยได้เห็นกระดูกไก่เพิ่นว่านะ อัน ไปใส่แขวเสียเงินหลายก้อน เสียเงินหลายก้อนค่าซื้อไก่มากินว่าซั่นว่าโอ้บ่คุ้มว่าซั่นว่าอืมคือหมู่พ่อใหญ่คือกันหมู่พ่อใหญ่สมัยก่อน อืมมาสิเว้าให้ฟัง สมัยก่อนโดนแล้วล่ะ แล้วกี้ข่อยก็ ถ้าผู้ใดติดตามคลิปข่อยสิฮู้ว่าสมัยก่อนข่อยมี ธุรกิจเนาะที่ว่าข่อยไปซื้อบาร์แหมจ้ะที่ว่าพ่อใหญ่ซื้อบาร์ให้เนาะ คันติดตามคลิปข่อยมาเรื่อยๆสิฮู้ว่าข่อยสมัยก่อนข่อยมีธุรกิจเป็นของเจ้าของอันบ่ใหญ่ดอกจ้ะน้อยๆอันมันเป็นร้านบาร์เนาะบัดนี้ อือฮึ เราขอปากก่อน สิเฮ็ดปาร์ตี้ไงเฮ็ดปาร์ตี้ บ้านร้านร้านบาร์บ้านเฮามันสิ แถวภูเก็ตเนี่ยเขาสิมาเฮ็ดปาร์ตี้ให้แขกกินเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เฮ็ดปาร์ตี้ให้แขกกิน ข้อยก็ทอดไก่ ทอดปีกไก่หมู่พ่อใหญ่กินบาดโอ้แซ่บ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 กินกัดปุ๊บ โดนกระดูกบัดนี้ แขวหักพี่น้อง <laughs> ก็สิคือแบบคือก็สิคือเจ้าล่ะยายแขวเพิ่นหัก แขวเพิ่นหักอีหลีอืมเพิ่นว่าเพิ่นไปใส่แขวเลยหนึ่งหมื่นหมื่นหาวซั่นว่ะบ่คุ้มว่าซั่นเพิ่นเครียดให้ข่อยแหม อืมหมู่บ่ใหญ่เครียดให้ข่อยอืมอืมอืมเพิ่นยังบ่ถูกอ้อม บ่ได้เครียดอีดอกเครียดอีเหล่นว่าอืมเครียดให้ข่อยบ่มาร้านข่อยประมาณสามมื้อ จะจากหัวอันพันมื้อที่สี่โพมาเอ้าเจ้าคือบ่มาเจ้าคือบ่มา กินเหล้ากินเบียร์ร้านข่อยเจ้าหายไป เขาเครียดให้เจ้าข่อยเลยบ่มาบ่แม่นหรอกเพิ่นไปหาหมอไปหาหมอฟัน <laughs> ไปใส่แขวใหม่พี่น้อง มันไปใส่แขวใหม่อย่างหัวนี่เรื่องจริงพี่น้อง แหนกระดูกต้องระวังเด้อข่อยก็จักมืออยู่พี่น้องแขวก็สิหักย้อนข่อยแหนกระดูก <laughs> กันข่อยแหนกระดูกข่อยก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งคันแขวข่อยหักนะ สิมาเฮ็ดคลิปพวกเจ้าเบิ่งเป็นรอยยิ้มฟ้าขาดเนาะพี่น้องเนาะ อืม รอยยิ้มฟ้าขาดเนาะอย่าว่ากันเด้อ มันสิหักจากมืออยู่แขวข่อย อืม อืม อ่า สมปีดพี่น้อง อืม สมปีดพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บ ขนคิงลุก อืม ขนแขน stand up เลยพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยส้ม ส้มแท้ โอ้ย ส้มแห้งส้มแห้ง ตะกี้คือผสมอันนี้มันคือส้มแท้ อืม อืมแซ่บบ่บ่จื้อเอาไหม แซ่บ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านดู เมื่อวานเบิ่งคลิปคู่โนด คู่โนดเป็นกินอัน ส้ม กินอันบักข้อไหมจ้ะโอ้ยขอนั่งอมน้ำลายน้ำลายอยู่ บ่ละงึดหลายงึดเจ้าของ เพิ่นกินบักข้อมันผสมพี่น้องคนชิงลุกคนแคน stand up เอาใส่ปากไปดิ อู้ยขอนั่งอมน้ำลายจูรูสิ นั่งอมจำลายจูเอิ้นจูโน้ยเว้ากับว่าผิดเว้าไหมเว้าไหมขอละนั่งอมน้ำลายจูลุอยู่พี่น้องโอ้ยมันละแซ่บ กินเป็นแต่แซ่บอุบาทอุปโล อืม เขาบ่มีกินก็สิกินอันนี้ล่ะกินบักนาวแทนบักคอ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด เสียแท้ เออส้ม น่ายังมาส้มแท้ ข่อยไม่ได้กินผักไม่จะว่าอะไร พอแล้วล่ะเขา อย่าข่อยเลยเฮ้ยมั้งข่อยเจ็บลิ้นพี่น้อง เจ็บลิ้นเจ็บลิ้น สิค่อยๆกินเอาไปดิ อืม มันกินข้าวเร็วบ่ค่อยได้ ขนาดกินเร็วบ่ค่อยได้ก็ต้องซื้อแบบพี่น้องคือเห็นเห็นน่ะ อืม อืม แซ่บบ่ แซ่บแซ่บพวกเจ้ารู้จักน้องแอนบ่จ้ะ น้องแอนเพิ่นอยู่อั่นอเมริกาไหม เพิ่นเฮ็ดคลิปคือข่อยแหละเป็นหมู่กัน เขาไปเบิ่งเพิ่นได้เด้อจ้ะเด้ออืมเพิ่นเป็นหมู่กับข่อยเขาไปเบิ่งเพิ่นได้เด้อเพิ่นดีๆครอบครัวเพิ่น ตาฮักตาฮักอืมอีหลีเขาไปเบิ่งโลดน้องแอนหยังก็นามสกุลหยังข้อยก็ลืม อืม คลิปน้องแอนน่ะ A N N น่ะพิมพ์คันพิมพ์ A N N มันจะสิขึ้นมาเองเนาะ บ่นามสกุลอิหยังบ่รู้ตัวเฮดนำหน้านี่แหละข้อยก็ลืมลืมนามสกุลลาว อืม อืมเพิ่นอยู่อเมริกาพี่น้องเพิ่นเป็นหมู่กับข่อยอืมเขาไปเบิ่งเพิ่นโลดอืมเพิ่นดิ ให้กับข้าวเก่งๆอืมอืมครอบครัวเพิ่นก็ ครอบครัวเพิ่นก็ตาฮักตาฮักลูกชายเพิ่นก็เป็นตาฮักอืม อืมแซ่บ แซ่บ อืม กินข้างๆ กินนี่มันน้ามันสม มันน่าอยู่กับปากของปากกล้ากินอะไรบ้านี่ส้ม พี่น้องเอ้ย ส้ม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  อืมกินเก่งบ่พี่น้องกินเก่งเนาะ ว่าสิเหมือนระบักฮู้ข่อยตำฮู้ข่อยบ่ อืม บ่ค่อยกินผักมื้อนี้จักว่าเป็นเพราะซ้ำใด ว่าแต่ว่าไหมลืม ไม่ไกลกัน น้ำมูกอะไร อืม หมูแหละพี่น้องยาวๆข่อยเยอะ มากข่อยไว้แล้วจ้าเลยอืม อืมแซ่บ แซ่บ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  เผ็ด สีมันแดงมันเผ็ดพี่น้องมาเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะก็แข้งมาเลยน้ำมันสิเหีย อืม น้ำมันเหียเพราะหยังมันบ่น้ำมันเหียเราขี้ข้านอันข่อยขี้ข้านเซ็ตเรื่องของเรื่องนั่น อืม อืมเอาตอดมาใกล้ๆ อันนี้เขาก็ไปได้กินอยู่ครับที่กันครับที่แกนนี่ มันกรอบเนอะหักเนอะกรอบโอ้ยสุดยอดเลย ครับที่กันมากินกับตำหุ่งพี่น้องเออเห็ดคือข่อยเด้อ อืม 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 เจ็บมือก่อนเจ็บมือก่อน เจ็บมือลงลุยอะค่ะ ว้าคันจมูกพี่น้อง แต่ว่าเป็นเพราะซ้ำใดอร่อยโอ้ย อืมสอนอ่ะ สอนตักใส่